สวัสดีค่ะ พบกับนะคะพี่นิดนะคะโค้ชพี่นิดนะคะ วันนี้โค้ชพี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะ3เทคนิคใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ เพื่อจะทำให้เราประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะพี่นิดไปเรียนรู้มาจากคนสำเร็จนะคะแม่ครูสิตาแต่พี่สามารถขายกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะได้2ใบนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ จนปัจจุบันนี้ ตัดสินใจนะคะลองเทสสบู่แล้วก็จะมา ขายเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ แต่กระเป๋าก็ยังใช้ความเชื่ออยู่นะคะ ก็ยังเฮงอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็สอบถามได้นะคะทุกคน ก็สอบถามสั่งซื้อได้นะคะสำหรับกระเป๋าดักทรัพย์นะคะ บอกเลยว่าใครที่มีแม่เหล็กดึงดูดเงินไว้ที่บ้านค่ะ อธิษฐานสิ่งใดนะคะ ก็สมปรารถนาค่ะ ถ้าคุณเชื่อนะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เห็นผลลัพธ์แน่นอนค่ะ เราต้องใช้ตามหลักค่ะ กฎก็คือกฎค่ะ ถ้าเราไม่ใช้กฎก็ไม่มีทาง ใช้กฎแรงดึงดูดเห็นผลค่ะ วันนี้เนาะทุกคน เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย แต่ก่อนเราก็ไม่รู้ แต่เราตอนที่เราขายแอปเปิลน่ะ เราอ่ะดันตั้งเป้าเองค่ะ ไม่มีใครสอน ตั้งเป้าว่าจะได้เดือนละ500ซองประมาณ5เดือน ก็เลยได้ เราก็เลยมารู้ความลับของคนสำเร็จว่าเอ้ยต้องตั้งเป้าเท่านี้นะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากมีรายได้หลักล้าน ก็ลองทำทีเนี้ยนะคะทุกคน เป้าหมายทุกคนต้องมีเป้าหมายเดียวกันค่ะ คือ เป้าหมายคือหลักล้านค่ะ เท่านี้ทุกคนจะมาเป็นแสงสว่างช่วยเหลือผู้คนกับพินิจใช่ไหมหรืออยากจะมาเป็นตัวแทนช่วยโพสหรือว่าจะมาทำคอร์สออนไลน์กับพินิจใช่ไหม ทุกคนเป็นใครก็ช่าง หรือจะมาซื้อสินค้าพินิจไปใช้อะไรต่างๆนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ นะคะด้วยการที่เรียนรู้บทเรียนเดียวกันแต่เคล็ดหลักคือเรามีเป้าหมายคือ สมองเงินล้านนะคะทุกคนมีรายได้หลักล้านนะคะ หนึ่งแหละ วันนี้เราต้องตั้งเป้าก่อนที่เราจะทำอะไรก็ช่างนะคะ วันนี้เราจะขายของออนไลน์ใช่ไหมเราต้องตั้งเป้าว่าเราอยากมีชีวิตแบบไหน ต่อให้วันนี้คุณไม่ตั้งเป้ารายได้หลักล้านแต่คุณก็ต้องตั้งเป้าตามที่คุณ สมมติว่าวันนี้คุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าคุณจะเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ใช่ไหม แต่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นให้เราบอกกับตัวเองว่า แล้วเราก็บอกสมองว่าบอกตัวเราเองว่าทำอย่างไร ถึง จะได้มีรายได้หลักล้าน แล้วทีเนี้ย วันนี้ลูกจะสร้างแบรนด์ เป็นของตัวเอง ขายสบู่ล้างหน้าเนี่ย ได้โปรดจักรวาลส่งหลักฐานมาให้เราหน่อย เราก็เจอนะพี่ก็เจอ เจอคนที่เขาทำแบรนด์สบู่ปัจจุบันนี้เขาประสบความสำเร็จแล้ว เขาบอกว่าเขาลงตัว test ก่อนนะเราก็ยังไม่ได้ลงตัว test หรอกลอง test ตัวเองด้วยหมายถึงเอาตัว test มาแจกตัวแทนอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน เราก็ได้เจอหลักฐานเราปรารถนาสิ่งไหนจักรวาลส่งหลักฐานมาให้เราหมดเลยทุกคน ลองคิดสิ่งที่ตัวเองต้องการดูค่ะ แล้วคุณจะได้ ข้อที่1คือการหา dream board ค่ะ นะคะ หา dream board หรือ สมมติว่าอย่างคนสำเร็จบอกเรามาว่านะ สมมติว่าอยากมีธุรกิจ100 ล้านใช่ไหมก็ไปหาภาพเงิน100 ล้านมาไว้หน้าโปรไฟล์เลย หรือติดภาพติดอะไรไว้ที่บ้านค่ะ ว่าแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นไปได้สำหรับเราว่าเรามีความสามารถที่จะหาเงินจำนวนนี้ได้ อะไรประมาณนี้ต้องมีภาพ ถ้าสมมติเวลาเราหลับตาไปก่อนนอนอ่ะถ้าเราเห็นภาพอ่ะแล้วเราก็ลงมือทำทุกวันทุกวันอ่ะมีโอกาสที่จะได้ แต่ต่างกับกันถ้าไม่เห็นภาพ อาจจะไม่ได้ พี่เคยค่ะ เคยเห็นภาพจำเลยว่า โมเมนต์นั้นคือมันตื่นเต้น เราเห็นพี่เขาส่งของเยอะมากวันละร้อยบ้าน แล้วพี่ก็จำในใจว่า สักวันหนึ่งนะ ฉันจะส่งวันละ100บ้าน มันได้มากกว่าที่เราตั้งเป้าด้วยซ้ำค่ะ เห็นไหม กฎแรงดึงดูดมีอยู่จริง แต่ว่าเราต้องเชื่อใจ เราเห็นอย่างเช่นเราเห็นแม่ทีมของเราอ่ะ ที่เคยขายแอปเปิลด้วยกัน เขาทำแบบนั้นจริง เราก็เชื่อไปเลยว่ามันใช่ แล้วมันก็ขายดีจริงๆอ่ะ เหมือนเราสั่งตัวเองนะคะว่าเราต้องการอะไร โดยที่เราไม่ได้แคร์ใครว่าเขาจะคิดจะพูดยังไงอะไรประมาณนี้ทุกคน ข้อที่2ค่ะนะ ให้เราหาภาพมานะทุกคน ไม่มีตัวอย่างตรงนี้เนาะ มีอยู่ในตรงไหนไม่รู้มันเป็นสลิปอะพี่เคยทำแบบเนี้ยที่พี่ดึงดูดเงิน 10,000 บาทได้อะนะ สมุดอยู่ไหนไม่รู้ มันเป็นรูปภาพแล้วพี่ไปปริ้นมา มันเป็นรูปสลิปเงินน่ะ 10,000 บาทน่ะ พี่จำในสมองแบบนั้นแหละ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าได้แล้ว แล้วพี่ก็คุมอารมณ์ตัวเองได้ถึง แล้วมันก็ได้มาจริงๆอ่ะ ทุกคน ภาพแบบนั้นแหละ ไปหาแบบนั้นมาก็ได้นะ หรือคุณอยากจะมีโมเมนต์ที่คุณจะจับเงิน หลักล้าน คุณก็รู้สึกว่าเงินล้านประมาณนี้นะ คุณก็โปรแกรมตัวเองทุกวันว่าคุณได้จับเงินล้านทุกวัน ได้จับเงินทุกวัน แล้วข้อต่อมาค่ะ ให้เราหาไอดอลค่ะ หาไอดอลนะคะ หรือหา mastermind อ๋อข้อนี้ก่อน หา mastermind ข้อที่2หากัลยาณมิตรค่ะ ที่มีจิตใจ เหมือนเป้าหมายเดียวกันอ่ะ เขาต้องการประสบความสำเร็จ เขาจะไม่คิดลบเลย เขาจะคิดบวกมากๆ ถ้าเรา1 ใน 5 คนหรือ1 ใน 20 คน ถ้ามีพวกเขา เหมือนเขาเป็นคนชอบทำบุญอ่ะ คุณก็ชอบทำบุญ คุณจะสบายใจ ทุกวันนี้พี่ก็ เลือกเลย เลือกคนที่แบบว่า ที่เขามีเป้าพี่ที่พี่น้องๆอ่ะ ที่เขามีเป้าหมายเดียวกันคือ ประสบความสำเร็จอ่ะ แล้วเราจะสบายใจ อีกอย่างหนึ่งทุกคน พอเราตั้งเป้าเสร็จ ถ้าเราเจอแบบเนี้ย เจอนักดับฝัน เจอคนที่เขาบอกเฮ้ยไม่เอาหรอก ไม่อยากได้ขนาดนั้นหรอก อะไรประมาณเนี้ย บล็อกเลยค่ะ ไม่ต้องเก็บไว้ เหมือนพี่ที่ขายของออนไลน์มาค่ะ ถ้าคนนี้เขาไม่ได้อยากได้เป้าหมายหลักล้าน แล้วเขามาดับฝันเรา เตะทิ้งเลยค่ะ บล็อกค่ะทุกคน บล็อกอย่างเดียว หรือไม่บล็อก จริงๆเราต้องบล็อกอะ ทุกวันนี้พี่เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่คนของเรานะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องเงินล้านปุ๊บ เขาดับฝันเราทันที นั่นแหละไม่ใช่ คนของเราเขาพร้อมที่จะทำกับเราแน่นอน เนาะ เพราะพี่ก็เคยเจอ ตั้งแต่เริ่มขายออนไลน์จนถึงปัจจุบันเนี้ย อันนี้ไม่ใช่ ไม่เอา หา mastermind ต่อมาหาไอดอล หาไอดอลของเรา1 ใน 10 คน 1 ใน 5 คน ต้องเป็นคนประสบความสำเร็จเท่านั้น เขาจะชี้ทางให้คุณทำ ว่าทำอย่างไรถึงจะประสบความสำเร็จ นี่คือพี่แค่ออกมาแบ่งปันสร้างตัวตนนะ แต่เนื้องานอีกส่วนหนึ่งค่ะ ในการขายสบู่นี้นะ คนละอย่างกัน อันนี้แค่ออกมาให้ความรู้นะทุกคน อันนี้ก็การช่วยคนเหมือนกัน นี่คือการสร้างทีม เราต้องสอนตัวแทนเราแบบนี้ ว่าวันนี้คุณตั้งเป้าคุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ แล้วแต่ทุกคนเลย ถึงแม้ว่าทุกคนไม่อยากมีรายได้หลักล้าน แต่เอาที่ทุกคนนะเลี้ยงครอบครัวเองได้ มีอิสรภาพ สำหรับใครที่เป็นแม่ค้าแม่ขายต่างๆ ก็ให้ไปหาภาพ เชื่อไหมลูกค้าพี่จะ เล่าให้ฟัง ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย แต่ละคลิป น้องที่เคยใช้น้ำหอมพี่นิดนะ เขาเอาภาพอ่ะ ก่อนนอนอ่ะ แล้วมาต่อเข้าแถวร้านเขาเยอะๆ แล้วเช้ามาลูกค้าเข้าร้านเขาลุม เข้าร้านเขาเลยค่ะ พี่ก็เคยลองทำ แล้วมันเห็นภาพขึ้นสมอง ลูกค้าเข้าร้านอย่างนั้นเลย แตกต่างที่บางทีเราไม่ได้ทำอ่ะ ลูกค้าก็จะมาช้าๆหน่อย ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยอยากให้ลูกค้ามาลุมซื้อปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ก็ลองไปหาภาพอ่ะ แล้วมาต่อเข้าร้านเรา แล้วก่อนนอนก็จำภาพนั้นอ่ะ แล้วก็บอกจิตใต้สำนึกว่า ขอบคุณนะบอกรักเขา แล้วก็รู้สึกว่า พรุ่งนี้จะได้แบบนี้ ถ้าคุณหลับไปเห็นภาพหรือแม้กระทั่งภาพเงินค่ะ บอกเลยว่าเงินจะไหลมาเทมา หน้ามันไหมทุกคน <laughs> ลองดูค่ะ ไม่เสียหายกฎแรงดึงดูด คีย์สำคัญของกฎแรงดึงดูดคือ ต้องสนุกสนาน มีความสุขค่ะทุกคน ต่อให้ใครมาพูดอะไรใส่หูเราก็ช่าง ที่เขาไม่ได้เข้าข้างเรา เราจง ตัดมันทิ้งไปค่ะ เรามองแค่เป้าหมายเราเท่านั้น แล้วก็ไม่ต้องไปเล่าอะไรให้ใครฟังเยอะแยะมากมาย ทำเนื้องานของเราให้ดีที่สุด เจอคนดับฝันก็แค่เฉย ให้เรา ขอบคุณเขารู้สึกขอบคุณเขานะ ที่ทำให้เป้าหมายนี้เป็นจริง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำดูถูกก็ช่างเลย พี่เคยเป็นค่ะ มีคนดูถูกเกี่ยวกับเรื่องการขายของออนไลน์นี่แหละ แต่เราก็ขอรู้สึก ไม่เป็นไรหรอก คอยดูนะฉันจะทำเป้าหมายนี้ให้ได้ ฉันจะมีอิสรภาพทางการเงินให้ได้ แล้วในที่สุดมันก็ได้จริงๆ อีกอย่างหนึ่งในการตั้งเป้าหมายสรุปนะทุกคนหนึ่งแหละบางคนอยากจะตั้งเป้าหมายให้หุ่นดีภายใน3เดือน บางคนตั้งเป้าหมายเพื่อจะมีรายได้หลักล้านภายใน3เดือนหรือ100 ล้านภายใน3เดือนมันมีคนทำได้นะทุกคนแต่เขาทำเต็มที่มากๆหรือวันนี้ภายใน3เดือน เราตั้งเป้าหมายหลักล้านเราอาจจะได้มา10,000หรือ 20,000 หรือ 5,000 6,000 หรือ 7,000 นั่นคือดีค่ะ หรือบางทีขายไปเป็นเดือน เชื่อไหมน้องบางคนอ่ะพี่ไปเจอใน TikTok อย่างพี่ก็เคยเป็นมาก่อนเอาเล่าเรื่องพี่แล้วกัน ขายรายเดือนกว่าจะได้ไหมยังไม่ได้สักออเดอร์เลย ตั้งตัวตนเนี่ย แต่ก็ยังทำทุกคนในที่สุดมันก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจว่าสมมติว่าวันนี้ขายได้เท่าไหร่ก็ดีหมด บางคนจะบอกว่าเฮ้ยหนูตั้งเป้าใหญ่แต่สุดท้ายหนูได้เท่านี้ ไม่เป็นไรคนสำเร็จทุกคนที่พี่เรียนกับเจ้าของแบรนด์แต่ละแบรนด์เขาสอนแบบนี้ส่วนมากมีแบรนด์แรกอะ ที่สอนพี่นะคะ แต่บางทีพอถึงเวลาลืม <laughs> แล้วก็ แบรนด์สุดท้ายค่ะนะส่วน Apple พี่ตั้งเป้าเองค่ะไม่มีใครสอน ตอนแบรนด์แรกเขาตั้งสอนเราหมดแหละแต่เราลืมพอมาแบรนด์สุดท้ายแล้วก็ลุย อย่างเดียวเลยทีนี้ผลสุดท้ายได้ ตามเป้าหมาย เราบอกตัวเองเสมอว่าฉันมีสมองเงินล้านฉันมีความรู้มากพอที่จะได้จำนวนเงินมหาศาล วันนี้พี่ขอจบคลิปนี้แค่นี้ ข้อที่หนึ่งให้เราอะ หาอะไรนะทุกคนหาภาพอะ หาภาพมาไว้ดู แล้วก็หาเพื่อนกัลยาณมิตรแล้วหาไอดอล3ข้อนี้สำคัญมาก แล้วเจออะไรก็ช่างให้ปล่อยวางแล้วก็ปล่อยวางในที่นี้ไม่ใช่ปลงนะปล่อยวางในเรื่องแบบว่าช่างเขาเถอะ ฉันจะทำความฝันของตัวฉันเองให้เป็นจริงให้ได้ให้เราพูดกับตัวเอง ข้างในใจ วันนี้พี่ได้ขอจบ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วนะ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะพี่อาจจะเริ่มต้นแค่นี้ว่าเดือนนี้ถึงจะเริ่มต้นขอเริ่มต้นใหม่ <laughs> นะ ที่เราแล้วมาก็ตั้งใจค่ะแต่ก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราแหละ นะ สักวันหนึ่งอ่ะมันจะมีวันของพี่นิดนะคะพี่ทั้งขายของทั้งอันนี้จริงๆถ้าเป็นไปได้เราก็จะทำลุยอย่างเดียวด้วยซ้ำแต่เราก็ทำสองอย่างไปก่อน ถ้าชีวิตเราดีขึ้นเราอาจจะลุยอย่างเดียวเลยค่ะนะไปแล้วจ้าบ๊ายบาย ก็ไม่ใช่สิดีขึ้นแล้วเนี่ยอย่าเผลอตกโฟ เราพูดเหมือนว่าเรายังไม่ดีขึ้นแต่ที่จริงแล้วชีวิตเราดีขึ้นแล้ว ให้เรารู้สึกว่าเราดีแล้วเรามีความสุขแล้วเราได้แล้ว นะ แล้วมันถึงจะได้ค่ะ ไปแล้วเด้อ ต้องยิ้มเยอะๆ ฝึกยิ้มค่ะทุกคน เราพี่เป็นคนหนึ่งที่ยิ้มไม่เก่งหรอก ถ้าเวลาหน้าถ้าไม่ยิ้มอ่ะหน้าไม่สวย ถ้ายิ้มแล้วสวย <laughs> แล้วจ้า